สวัสดีครับ อยู่กับภาคินเกมเมอร์นะครับ ก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกของเกม Undawn นะครับ หลังจากที่โดนน้องๆในเกมนะครับ ป้ายยามานะครับ ก็พยายามชวนภาคินไปเล่นนะ ก็ทีนี้ก็เลยแอบมาเล่นก่อน <laughs> ก็ลองสร้างตัวละครไป 2-3 ตัวแล้วนะครับ ตอนแรกก็ยังงงๆอยู่นะครับ เล่นในมือถือยังงงๆอยู่ ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเล่นในคอมแทนนะครับ ครับ หลังจากที่โหลดแล้วก็ติดตั้งเกมเสร็จแล้วนะครับ อัปเดต patch อะไรเสร็จแล้ว ทีนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนการเลือกตัวละครนะครับ ตอนนี้ภาคินก็จะเลือกเป็นตัวผู้ชายนะครับ แล้วก็ในเกมนะมันก็จะมีให้เลือกหลายอย่างเลยครับทรงผมหลายแบบเลยนะครับ หน้าตาปรับเปลี่ยนได้หมดนะครับ ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับ จะเลือกปรับแบบไหนแล้วกันนะครับ ส่วนของภาคินนะครับก็จะเลือกเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ไม่ได้ปรับอะไรเยอะนะครับ ก็จะเป็นตัวละครพื้นฐานนะครับของเกมเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราเลือกตัวละครเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่โหมดฝึกสอนนะครับ ก็จะเป็นการเดินการวิ่งการเก็บของนะครับ ก็ให้เราคุ้นเคยกับเขาเรียกอะไรอ่ะ การบังคับตัวละครนะครับ ว่าจะต้องกดปุ่มอะไรบ้างอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรครับ แต่ว่ามันก็ทำให้เราแบบเล่นคล่องขึ้นนะครับ จะได้แบบเล่นลื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวภาคินจะข้ามตรงนี้ไปเลยละกัน ครับหลังจากที่เข้าจบโหมดฝึกสอนนะครับของการบังคับตัวละครนะครับ ทีนี้ก็จะมาถึงเรื่องของการคราฟของนะครับ เขาก็จะพาเรามาที่บ้านนะครับมาหาแชรี่นะครับ แล้วก็แชรี่จะสอนสิ่งต่างๆนะครับ การสร้างคราฟของนะครับแล้วก็พาไปดูบ้านต้นไม้นะครับ ก็เดี๋ยวคาบของไปสักพักหนึ่งนะครับ อันนี้ภาคินก็จะข้ามเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นนะน้องแชรี่นะครับ ก็จะให้เราพักผ่อนทีนี้มันก็มี dialogue ขึ้นมานะครับภาคินก็เลยลองชวนทำไมไม่นอนด้วยกันล่ะ <laughs> นะครับ เขาก็บอกว่าเขาเป็นผู้หญิงจะมานอนกับเราได้ยังไงนะครับ เราก็เลยต้องไปนอนคนเดียวแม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 ว <laughs> หลังจากตื่นขึ้นมานะครับ ก็ต้องวิ่งไปหาน้องแชรี่อีกเพราะน้องแชรี่ก็ไปไหนไม่รู้นะครับ ก็น้องแชรี่ก็จะสอนทำกับข้าวนะครับ สอนปรุงอาหารนะครับ ก็จะเป็นการคราฟอาหารนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะข้ามเป็นเร็วๆแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นการคราฟของนะครับ การสร้างโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โต๊ะซ่อมโต๊ะอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวจะข้ามไปเร็วๆก่อน เพราะว่าอันเนี้ยมันสอนอยู่แล้วนะครับ มันต้องทำตามเขาอยู่แล้วนะครับ ก็จะข้ามไปก่อนเร็วๆแล้วกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการทำตามภารกิจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภารกิจแรกนะครับ ก็จะเข้ามาที่ป่าเมืองเรดวูดนะครับ ก็จะมาปราบซอมบี้นะครับ กับชาวเมืองนะครับ นิดหน่อยนะครับ ก็จัดการไปเลยครับ ยิงไปเลยตุ้มตุ้มตุ้มนะครับ ก็จะมี dialogue ขึ้นทางซ้ายมือข้างบนนะครับ ให้เราปราบซอมบี้กี่ตัวกี่ตัวนะครับ ไอ้ที่ขึ้นเหลืองๆนี่ยิงให้กระจายครับ เอาเลย ตุ้ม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  <laughs> จากนั้นนะครับก็จะเจอกับบอสนะครับ บอสของด่านนี้นะครับ ก็จะเลือดจะเยอะหน่อยครับ ต้องยิงหลายนัดหน่อยนะครับ ก็รัวๆไปเลยครับ แต่ว่ายังไงเราก็ผ่านนี่พยายามกระโดดหนีวงแดงๆนะที่มันปาอะไรมาเนี่ย แล้วก็กระโดดหนีกระโดดหนีนะครับ ก็เดี๋ยวก็ผ่านนะครับ ครับหลังจากผ่านด่านนะครับฆ่าบอสเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องมาที่ตู้ไปรษณีย์นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะ teleport ไปยังศูนย์พักพิงนะครับ ศูนย์พักพิงเพื่อที่จะไปทำภารกิจต่อไปนะครับ หลังจากเข้าเมืองไปแล้วนะครับ ก็จะตัดภาพมาที่หลังจากรับภารกิจเลยนะครับ ก็จะไปเป็นการซ่อมเสาสื่อสารนะครับ โดยนะครับเราก็ต้องปีนขึ้นไปนะครับ ตามเข้าไปนะครับ ปีนตามเข้าไปปีนนานเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวตัดภาพขึ้นไปข้างบนแล้วกัน หลังจากปีนขึ้นมานะครับ 2 ชั่วโมง <laughs> ล้อเล่นครับ ประมาณ 2-3 นาทีนะครับ เราก็ทำการซ่อมหอส่งสัญญาณนะครับ ก็กดปุ่มนิดเดียวครับ ผ่าน <laughs> นะครับ กดปุ่มนิดเดียวทีนี้เสร็จปุ๊บเขาก็จะให้ขึ้นไปชั้นบนต่อครับ แต่ทีนี้ครับด้วยความโง่ <laughs> คิดว่าเขาให้ลง พุทโธกระโดดลงตายซะงั้น ต้องไปเริ่มใหม่ ทีนี้หลังจากที่เขาส่งเรามาเกิดนะครับ มันก็จะห่างจากจุดเดิมเนี่ยอยู่ประมาณ 350 เมตรนะครับ เราก็ต้องหาทางวิ่งกลับหรือไม่ก็ต้องหารถทีนี้รถอยู่ปุ่มไหนก็ไม่รู้ <laughs> มันไม่เหมือนในมือถือในมือถือมันก็จะอยู่ไอ้ข้างล่างซ้ายใช่ไหมทีนี้ก็วิ่งไประหว่างไปก็เลยคาบของไปด้วยครับก็คาบต้นไม้คาบหินนะครับ ก็กว่าจะไปถึงก็พักหนึ่งครับ <laughs> มัวคาบของ ครับหลังจากที่ระหว่างทางก็คาบไปเรื่อยๆนะครับ ก็มาถึงหอส่งสัญญาณใหม่นะครับ ก็ทำการปีนใหม่ครับ แต่ทีนี้ก็ปีนยาวขึ้นไปชั้น2เลยละกันครับบนชั้น2นี้นะ มันก็จะไม่มีอะไรมากครับ ให้มาเอาของนะครับ ก็ได้พวกเสบียงได้อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เปิดกล่องแล้วก็หยิบใส่แบ็คแพ็คเรานะครับ ใส่เขาเรียกอะไรอะคลังใส่คลังกระเป๋าเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ดูภารกิจนะครับ ภารกิจที่ มุมซ้ายบนนะครับ ก็จะเป็นการ craft ของนะครับ craft ของแต่ว่าระหว่างทางก็เจอซอมบี้ด้วยนะครับ แล้วก็เก็บของไปด้วย <laughs> นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการพวก craft ไม้ craft หิน craft อิฐ craft เหล็กนะครับ เพราะว่าพวกนี้จะต้อง เอาไป ใช้ในการอัปเกรดบ้านนะครับ ก็ระหว่างนี้ก็ เก็บของไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะข้ามไปตอนอัปเกรดเลย ครับหลังจากได้วัตถุดิบมาแล้วนะ เราก็ต้องเอาวัตถุดิบนะครับ เอามาแปรรูปนะครับ เพื่อที่ว่าจะสร้างสิ่งของต่างๆนะครับ เช่นพวกแผ่นพื้นไม้แผ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยว ภาคินก็จะไปดู ข้างหน้าบ้านก่อนนะครับ ว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็วิ่งวิ่งไปเปิดประตูแล้วก็ไปที่ ป้ายหน้าบ้านนะครับ นี่มาที่ป้ายหน้าบ้าน แล้วก็มาดูครับว่าต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ นี่ที่จะต้องใช้ก็จะมีแผ่นไม้กับอิฐนะครับ ทีนี้เราก็จะไปสร้างแผ่นไม้กับอิฐ แล้วก็ตัดภาพมาที่โต๊ะคราฟนะครับ เราก็จะมาดูวัสดุนะครับที่จะต้องใช้นะครับ ทีนี้วัสดุมันไม่พอครับ มันต้องไปซื้อพวกกาวอีพ็อกซี่อะไรเงี้ยที่โทนี่ในเมืองนะ แต่ระหว่างนี้นะครับ เขาจะบอกว่าให้เรากางตู้อาณาเขต ซึ่ง ภาคินจำได้ว่ามีที่เล่นในมือถือมี ID หนึ่งนะครับ ภาคินไม่มีตู้อาณาเขต มันก็จะ อัปเกรดบ้านไม่ได้นะครับ มันก็จะตันอยู่ นะครับ เราก็ต้องทำการหาที่วางตู้อาณาเขตนี้ ถ้าไม่มีตู้นี้นะ อัปเกรดบ้านไม่ได้นะครับ ก็หาที่วาง แล้วอันนั้นก็ไม่รู้ว่ามันมี มันทำไมถึงไม่มีนะครับ แต่ว่าพอมาเล่นในคอมเนี่ยมันจะมีตู้อาณาเขตให้นะครับ เราก็ทำการวางเพื่อที่ว่าจะได้อัปเกรดบ้านได้นะครับ หลังจากที่เราวางตู้อาณาเขตเสร็จพักเดียวครับ มีเพื่อนมาเยี่ยม เราก็ต้องไปต้อนรับอีกทั้งที่ในเกมนี้ยังไม่ได้แอดเพื่อนใครเลยนะครับ ก็เป็นการ เริ่มทดลองก่อนนะครับ ก็ ไปต้อนรับเพื่อนนิดนึงครับ เพื่อนมาเยี่ยมบ้าน <laughs> ก็คุยกับเพื่อนนิดนึงครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็เป็นการ เล่นเบื้องต้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าอาจจะมาไลฟ์สดกันนะครับ แต่ว่า ต้องยอมรับครับเกมนี้มันค่อนข้างที่จะ ใช้เวลา นานพอสมควรแล้วก็ทำความเข้าใจกับ ระบบการเอาชีวิตรอดใน เกม Undawn นะครับ ก็เพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ภาคินนะ แล้วก็เดี๋ยว คราวหน้าเดี๋ยวมา stream กันนะครับ ในช่องนี้เลยนะครับภาคินเกมเมอร์นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คลิปนี้ไปก่อน บ๊ายบาย